ทุกคนคะวันที่บรรยากาศฝนตกตกหนูเมไม่รุยเก่งไรนะเมกามาใกล้หมู่หน้าบ้านเมกาก็ใช้เสื้อฝนกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนซื้อหมูมาแล้วก็ข้าวหม้ออบลมร้อนกันเลยค่ะพี่หนุ่ยจะทำเมนูแกงส้มหมูย่างกับทางโชนนะคะข้าวหม้ออบลมร้อนนี่มีความสะดวกทุกคนเออดีว่าโทษนะโทษอันไม่ไหวแล้วไอ้นี่ได้รีดน้ำมันออกจนหมดนะได้กินแบบว่าสบายใจมีความสุขนะคะแล้วก็ง่ายสะดวกค่ะแล้วไม่ต้องเดี๋ยวก่อไฟให้ลำบากลำบุญค่ะทุกคนเอาไปกรอไปแห้งเลยนะพี่หนุ่ยชอบแบบว่าให้รีดมันออกได้แห้งแห้งกินร่อยดีค่ะทุกคนแล้วเราก็มาปั้นเครื่องแกงกันเลยค่ะเครื่องแกงส้มปั้นเองนะคะง่ายๆค่ะดีปรีว่าหมดเตรียมขี้มิ้นใส่ลงไปเสร็จแล้วก็มันได้ซีซั่นที่ว่าสวยงามตามเราชอบนะคะทุกคนนี่ทางโชนที่ว่าเมคาปลาไฮมานะคะหมูอบเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนั่นมาทุกคน แห้งดีไม่มีมันค่ะแล้วก็ตั้งน้ำแกงเลยนะคะน้ำร้อนดีแล้วนั่นคือน้ำล้างทู่ปันนะคะใส่เคยกะปิสนีปลายจะวักลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงส้มที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเลยสีสวยนะทุกคนนะ น้ำเดือดปรุงครักๆแล้วก็จัดการใส่นี่เลยค่ะหมูย่างของเรานะใส่ลงไปจุกๆเลยค่ะนั่นที่ว่มลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ รอให้ปรุงดีหมูจะได้ข้าวเครื่องนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเละเพราะคือแกงหมูใช่ไหมคะทุกคนปรุงครักๆเลยค่ะทุกคนเฮ้อนั้นเดือดดีนะหมูจะได้ข้าวเครื่องแกง เข้มข้นกินแบบว่าสะใจนะฝนตกตกเจ็บคออาการเป็นหวัดจะได้จูดรูดไปเลยค่ะทุกคนปรุงรสโดยเกลือชูรสรสดีนะคะใส่มะนาวไรเหลวกับพี่หนุ่ยชิมแล้วเติมน้ำตาลปี๊บสักนิดหนึ่งทุกคนเนื้อน้ำตาลนั้นถ้าใส่พี่หนุ่ยจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะใส่บางเมนูเท่านั้นเพราะเราไม่ชอบแล้วก็ใส่ทางโจรลงไปจุกๆเลยค่ะทุกคนชอบกินผักใส่ไอ้หมานะคะ การทำอาหารไม่มีใครถูกใครผิดกันทุกคนทำตาม ความชอบเราชอบกินแบบไหนทำแบบนั้นค่ะ วันๆการคิดเมนูนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนนะมันต้องให้เราแบบว่ารู้สึกว่า อยากกินนะหิวอะไรแบบนี้จะได้คิดเมนูที่เราชอบค่ะใครเป็นเหมือนพี่หนุ่ยกันบ้างคะ แกงไปเรื่อยๆให้ผักมันสลดให้มันเข้าเครื่องทุกคนเนอะกินร่อยนะแกงหมูนี่แกงง่ายทุกคนเห็นไหมแต่ว่าแกงปลือใหญ่มันมันเร่งนะไอ้คนชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละแต่พี่หนุ่ยเองมันไม่ชอบค่ะเสร็จแล้วก็มากินกัน